สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ขอมาพูดถึงอีขมหน่อยนะคะ มันบอกว่าคลิปนี้หนูต้องโดนแน่ โดนแน่นอน มึงอะโดนแน่นอน พูดถึงอียานนะมันพูดถูกมากเลยนะ ว่าพวกมึงอะเป็นคนปั่นเรื่อง มึงไปฟังอียานมั่งนะ อียานพูดถูกมากเลยไปประเด็นของอีหมอเนี่ย พูดถูกมากๆเลย ทุกคนไม่มีใครปั่นเลย มีแต่พวกมึงเนี่ยไปแซะป้าแตน ไปแซะนู่นแซะนี่ป้าแตน และมึงบอกว่าทำไมไม่สงสารบ้าง ทำไมไม่สงสารอี อีหมอบ้าง ว่าอีหมอมันเป็นอะไร นะ ว่าอีหมอมันป่วย มันเป็นอะไรเกิดขึ้นเป็นยังไง แต่มึงไม่หยุดไง มึงออกมาเพื่ออะไรวะอีขม กูถามจริงเหอะ ตัวมึงอะสำคัญ นะ ตัวมึงอะสำคัญ กูบอกไว้ก่อน มีการนะคะ เอฟ ซี ไปแซะนะคะ ไปแซะเกี่ยวกับเรื่องที่ไอ้ไหลเนี่ยมันเคยพูดว่าป้าแตนเนี่ยเคยไปตบแย่งผัวกันที่หน้าเซเว่น และมันสมควรเอาตรงนี้มาพูดไหมคะ เอฟ ซี อี อี อีขมนะคะ อีเหงือกนะคะ อีหน้าขี้เหร่นะคะ เอฟ ซี หนูไม่อยากไปบูลลี่หรอกนะ คือหน้าตาน่ะนะ ไม่สำคัญหรอก แต่สำคัญที่จิตใจและสันดานมึงนะอีขม กูจะบอกมึงให้ ทำไมมึงต้องเอาเรื่องนี้มาแซะป้าด้วยกูถามหน่อย ทำไมมึงเห็นว่าโอ้ตอนนี้นะรู้สึกว่าป้าแตนน่ะเขาใส่เสื้อสีแดง นั่งกอดเข่าเป็นคนที่น่าสงสาร มึงพูดไปตรงๆเลยดีกว่า มึงไม่ต้องมาแบบกระแซะเขาหรอก เขาจะตบกันแย่งผัวกันที่หน้าเซเว่นแล้วยังไงอะ มึงควรจะขอโทษป้าด้วยนะอีดอก กูจะบอกมึงให้ กูไม่ได้เป็นเล่าล้อของป้าหรอก แต่กูฟังพฤติกรรมที่มึงติดตามป้ากับลุงมาเนี่ย มึงเพื่อที่จะเอารายได้ มึงไม่ได้เอาความจริงใจให้กับป้าลุงเลยนะอีขม กูจะบอกมึงให้ มึงสมควรมานั่งกระแซะเขาไหม มึงบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีแต่ความสงสาร มีแต่นู่นนี่นั่นให้กับป้ากับลุง แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนอริยบทไปแล้วว่า เออทำไมตอนนี้เปลี่ยนเป็นแบบนี้ไปได้ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ มันไม่ได้เปลี่ยนหรอก ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นมาจากพวกมึงทั้งนั้นน่ะ มึงหันไปดูตัวเองบ้างสิว่าสิ่งอะไรบ้างที่พวกมึงทำและยอมรับกันบ้างอ่ะ ไม่มี แต่มึงไปโยนที่ป้ากับลุง พอป้ากับลุงออกมาโวยวายออกมาพูดบ้างเนี่ย พวกมึงก็ไปเหยียบย่ำเขา บอกป้ากับนะ ถึงว่าสิ ไอ้ไหลอ่ะมันพูดแบบนี้เหมือนเอ่อมาตีกันหน้าเซเว่นแค่นี้กูก็รู้แล้ว กูตามป้ามาตลอด นะ อีสางเน่าเนี่ย มันก็ไปเอาพี่สาวมันมานั่งด่าว่าไปแย่งผัวตีกันอยู่หน้าเซเว่น แล้วทำไมมึงต้องเอาประเด็นนี้มาพูดน่ะ อีสันดานหมา ตอแหล จริงไหมคะ เอฟ ซี ตอนแรกก็ว่าจะยุติแล้วนะ แต่อีดอกนี่ออกมาอีกนะคะ บอกว่าให้สงสารเพื่อนมันบ้าง ทุกคนสงสารเขาบอกให้มันทำอะไร มันทำไหม มันออกมาเหยียบทุกคน อีสัตว์ มึงไปดูบ้าง ตอแหล มึงออกมาฟาดกับกูเลยไหม ไม่มีความจริงใจให้ป้ากับลุงเนี่ย เอาความลับทุกอย่างไปเปิดเผยให้คนอื่นฟัง และยังมีหน้ามานะมีหน้ามากระทืบเขาอีกอ๋อแย่งผัวกันหน้าเออเซเว่น ป้าใส่เสื้อแดงตอนนั้นนั่งกอดเข่าใส่เสื้อแดงก็มีป้าคนเดียวนี่แหละ ที่นั่งหน้าดำๆกอดเข่าใส่เสื้อแดงร้องไห้มึงจะมาพูดหาสวรรค์วิมานอะไรมึงมาเปรียบเทียบกับตอนนี้อ่ะเห็นไหมขนาดอียานเนี่ย อียานเนี่ยมันยังไม่เข้าข้างมึงเลยอ่ะเพราะพวกมึงเป็นคนก่อเองมึงไปดูอียานได้เลย พูดถึงคลิปเนี่ยนะอียานมันไม่ได้ยุหรอกแต่มันพูดความจริงว่ะ นะมันความจริงกูก็รู้ว่ามึงอ่ะไม่สมควรจะเอาเรื่องนี้มาพูดมึงอ่ะเสียหลักแล้วล่ะอีขมอีดอก กูจะบอกให้เลยนะ สิ่งที่มึงทำพฤติกรรมวันนี้ไลฟ์สดวันนี้มึงสะทุนมากเลยกูจะบอกให้ มึงได้ช่องกับป้าสองหมื่นกว่าซับ มึงติดตามป้ากับลุงมาแล้วมึงได้ยอดเสร็จแล้วมึงมาเหยียบเขาอย่างนี้เหรอเขาแย่งผัวตีกันหน้าเซเว่นนี่เหรอมึงเอามาเปรียบเทียบกับเขาอะ อีสารเลว กูถามมึงหน่อยอีขม สมองอะมึงมีมั่งไหมอีสัตว์ ฮะสมองมึงมีมั่งปะ โอ้โหโคตรตอแหลเลยคนอะไรแม่งใส่หน้ากาก มีแต่ดาบทิ่มแทงคนโน้นคนนี้ทีหนึ่งทิ่มบอสนาทีทิ่มอาจารย์ธนันทิ่มแม่งหมดทุกคน คนที่ไปอยู่เคียงข้างมันน่ะไว้ใจไม่เคยได้สักคนหนึ่งเห็นไหมนี่ขนาดป้านะรักมากเลยอะ สงสารป้ากับลุงมากเลยอะผลสุดท้ายเขาไม่ตามใจตัวเองหน่อย เขาออกมาพูดแบบนี้ ไปว่าเพื่อนหน่อยโอ้โหออกมาชักดาบดาบแทงป้าเลยแทงลุงเลย เอฟ ซี คิดดูความตอแหลมันนะ นะบอกว่าเนี่ยเมื่อก่อนนะนาแต่ไอ้ไอ้หน้ากระหลอยหมอยเนี่ยไอ้นาแต่เนี่ยนะไปบอกว่าเอ๊ะมันเคยเล่าให้ฟังนะไอ้ไหลเนี่ยว่าตบกันหน้าเซเว่นอ๋อก็เพราะอย่างนี้นี่เองดูความตอแหลมันนะคะ เอฟ ซี ว่าทำไมป้าเนี่ยไปตบกับใครหน้าเซเว่นที่ไอ้ไหลมันเอามาพูดตอนนั้นจำได้ไหมแล้วมันก็เอาป้ามาเปรียบมันบอกไม่คาดคิดเลยนะคะว่าป้าจะเป็นแบบนี้เหมือนคล้ายๆแบบว่าหน้ามือไปหลังมือเฮ้ยเขาต้องออกมาปกป้องตัวเขาบ้างสิ ในเมื่อเพื่อนมึงทำไม่ถูก หัดโทษตัวเองกันบ้างมึงสองตัวน่ะ มองแต่ฝั่งเดียวมองแต่ข้างตัวเองเนี่ยมึงเคยมองมาเห็นป้ากับลุงไหมสิ่งที่พวกมึงก่อกันขึ้นมาเนี่ย อีสัตว์ แหมมีการบอกคนที่นั่งเสื้อแดงนั่งกอดเข่าร้องไห้ฮะนั่งกอดเข่าเสื้อแดงก็ป้านั่งร้องไห้แล้วก็กอดเข่าเห็นหน้าเขาเศร้าๆโทรมๆดำๆมึงจะเอามาพูดทำไมอ่ะทำไมคนใส่เสื้อแดงก็ป้าแตนเนี่ย ทำไม กูก็ไม่เห็นก็แปลกตรงไหนเลยกูก็ไม่เห็นก็เปลี่ยนทุกคนทุกวันนี้นะเฮ้ยเขาเป็นเจ้าของบริษัทนะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่พวกมึงจะให้เขาไปจมปักอยู่อยู่ที่อดีตเหรอกูถามมึงหน่อยสิ ฮะแต่พวกมึงทำกันไม่ถูกไงอีขม นะแล้วก็เพื่อนมึงอีกตัวนึง ยังไม่รู้สำนึกอีกโอ้แม่งเหี้ยจริงๆเลย กูไม่ชอบตรงไหนเอาเสื้อเอาป้ามาเปรียบเสื้อแดง นั่งกอดเข่าใส่เสื้อแดงอยู่ นะแล้วก็อ่าไอ้ไหลเนี่ยมันบอกว่าเออไปตีกันหน้าเซเว่นเรารู้แล้วความหมายคืออะไรตีกันหน้าเซเว่นก็คือแย่งผัวหึงผัวประมาณเนี้ยนะอีดอกมึงพูดออกมาตรงๆไปเลยไม่จำเป็นต้องไปเอาไอ้ลงไอ้ไหลมาแอบอ้างหรอกแล้วมาบอกว่าป้าเนี่ยนู่นนี่นั่นกับน้องชาย โอ้ยพวกมึงอะสร้างกระแสปั่นกระแสกับอียานนะตอนนั้นน่ะ ไม่มีเลยไอ้ไหลไม่ได้มาอยู่นี่ด้วยซ้ำพวกมึงดึงมันมากันเองนะเนี่ยกูก็งงกับพวกมึงจริงๆเลยสร้างเรื่องมาทุกอย่าง เออผลสุดท้ายมาด่าเขาเฉยเลยนะ ระวังป้านะคะเอาส้นตีนตบปากมึงนะอีขม นะเหงือกเยอะๆอย่างมึงอะต้องโดนตีนป้าตบปากกูจะบอกให้ สันดานไม่ดี